พักเราแล้วค่ะ
นี่ไงป้ายสีทอง
บุหงาส่าหร
เดี๋ยวมาม่า
ี เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ลองไปถาม ตรง ทีนึงอาหารเย็นแบบหมูกระทงกระทะอะไรเงี้ย
นี่เราก็จะเช็คอินกันตรงนี้ตรงนี้เขาจะเป็นคลับเฮาส์ของเขานะ ก่อนเช็คอิน เราค่อยไปที่พักกันถึงแล้วอันนี้เป็น ล็อบบี้ของรีสอร์ทให้เราเช็คอิน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆดูกัน ที่เรามาวันนี้บุหงาส่าหรีรีสอร์ท มาชมบรรยากาศกันก่อนเราไปเข้าห้องพักโอ้ยตรงนั้นมีสระว่ายน้ำน้ำเขียวๆด้วย แต่ก่อนเขาคงแบบเนี่ยมันเป็นน้ำตกสไลเดอร์แหละแต่ตรงนี้เขาคงไม่ให้เล่นละมั้ง ไม่มีใครเล่นหรอก เป็นไงบ้างเพื่อนๆวิวสวยมากๆเลยนะ สดชื่นสุดๆเลยนี่นะก็จะมีสระน้ำตกสนามอเนกประสงค์ ก็คงเอาไว้จัดกิจกรรมถ้าเกิดมีการมา สัมมนากัน ตรงนี้เขาแผงป่ากระทิง ที่นี่เขาจะ ดังในเรื่องของกระทิงให้เรามาดูตอนเช้าๆ เป็นห้องสัมมนาจัดเลี้ยงก็จะจัดบริเวณนี้แล้วก็ เป็นร้านอาหาร ทัพทีมกำลังดูแผนที่นะคะ ที่นี่เนี่ย เขามีจุดให้กางเต็นท์ไว้ทำแคมปิ้งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว พอจะเป็นแผนที่แล้วก็จะมีบ้านเป็นหลัง หลังเล็กหลังใหญ่ วันนี้เราอยู่ตรงนี้ บ้านสามอี สองห้องนอนนะโอเค ก็จะเป็น บริเวณล็อบบี้ของรีสอร์ท ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เอ๋ มาตอนนี้เรามาถึงห้องพักเราแล้วเราอยู่ห้องสาหลี2เป็นบ้านพักนะเดี๋ยวทัพทิมจะพาไปดูกัน มีอะไรบ้างคะ ตรงนี้เป็นระเบียงด้านหน้าห้อง สบายเลยมีโต๊ะให้เรากินข้าวนั่งกินกันชมวิวรับอากาศดีๆแล้วก็เป็นบรรยากาศรอบๆสวยงามมากข้างล่างก็เป็นห้องแบบห้องเดี่ยว นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างในกัน บ้ารกๆหน่อยนะเพราะเราเพิ่งรีวิว ก็จะมีโซฟาตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะก็มีโคมไฟ มีแอร์
ตรงนี้ก็
มีทีวีด้วยนะ
แล้วตรงนี้ก็คือ
ห้องนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่ง
ตรงนี้
ค่ะ มีที่นอน มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงหนึ่งคู่หนึ่งมีแอร์เหมือนกันแล้วก็มีโคมไฟด้วย ไปทับทิมไปกันต่อค่ะ ส่วนนั้นเป็นอีกห้องหนึ่งของอาม่าห้องเหมือนกันอาม่านอนห้องนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ว้าวห้องน้ำที่นี่เป็นห้อง outdoor อาบน้ำไปชมวิวไปใครจะแอบมาดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นกแอบมาดูสินกมา
<laughs> ก็มีชักโครกนะแล้วก็
เราเพลง
shower เนี่ย
นกมาดูเราอะ
ลงบันไดมาก็จะมีนกมีท้องฟ้ามาเป็นเพื่อนเวลาเราอาบน้ำแต่ก็
หนูไม่อยากอาบน้ำอายหนูอาย
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ ถ้าทีมอายอาบคนเดียวนะคะวันนี้โอเค <laughs> เป็นห้องน้ำเนาะ
มากับพ่อป๋าไปกันต่อ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็นี่ก็เป็นทางเข้า
พ่อป๋าเปิดประตูสิ
เดี๋ยวเราพาไปดูไปดูข้างนอกกัน
ข้างนอกนะคะ ไปเข้ามา
ทีมจะพาไปดูข้างนอกนะคะ
อันนี้มีจะมีต้นไม้
ไหนมีอะไรมั้งคะ
มีต้นไม้
มีต้นไม้นะคะ
ต้นนี้ด้วย
ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถอยู่หน้าบ้านเนาะ นี่ที่เราบอกบ้านสาลีสอง
พ่อป๋ามานี่ค่ะ
ค่ะ พิมก็จะพาเดินไปดูรอบๆบ้านนี่เป็นเพื่อนบ้านเรา ข้างล่างตรงนั้นนะก็จะมี ห้องเล็กๆแล้วก็ไว้กางเต็นท์
ตรงนี้ก็มีดอก
แล้วดอกไม้เขาปลูกใช่ไหมคะ
เขาปลูกไว้
ค่ะนี่เห็นไหม บรรยากาศท้องทุ่ง อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไหนดอกไม้อะไรคะ โอเค
เมื่อกี้เห็นมีตัวอะไรมันบินอยู่ตรงนี้ด้วย
จ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเนาะ
พ่อป๋าตามหนูมา
ค่ะ
ไปดูลิงกับช้าง
ไปค่ะ
รูปปั้น สวย
พิมจะพาเพื่อนๆไปดู รูปปั้นลิงกับช้างนะ
ตัวเลย
ไป ตามทับทิมไปเลย
ขึ้นสูงเลย
ถึงยังคะ
เจ้าลิง
ไหนขอไปดูหน้าเจ้าลิงหน่อย
พ่อป๋าลิงมันเล็บดำ
ไหน
ลิงเล็บดำ จุกนม
ไหนทับทิมโผล่นะมาไป
จุกนมลิง
<laughs> นี่คือทับทิมนี่เองไว้ทับทิมมีจุกนมด้วย
ใช่
ลิงเหรอลิงเหรอลูก ไหนจุกนม
นมลิงอุ้ยพ่อป๋าตัวนี้มีลูก
ไอ้ตรงนั้นมีลูกด้วย
ตัวนี้น่ะไอ้ลูกน่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักนะเนี่ย ลูกลิงอ่ะคราวนี้เราไปดู
อุ้ยพ่อป๋า
ครอบครัวช้างกันอ๋อทับทิมอยากดูชอบดอกไม้สีเหลืองๆตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูช้างกันต่อ
อุ้ยลูกช้าง น่ารักอ่ะ
มีทั้งช้างเล็กช้างใหญ่เลยนะ
อ้าปาก งับมือ
อากาศดีมากๆเลย โอเคค่ะ ทับทิมจะพาเพื่อนๆไปขึ้นหอคอยกันนะ ไปดูวิวข้างบน
หอคอยเป็นยังไงบ้าง
มาลองปีนขึ้นไปค่ะ
กลัวตกจัง
ไปนะ อย่าดูทับทิมนะคะขึ้นไปเลยค่ะ
กลัวมันสูง
ไม่ต้องกลัวไม่ตกค่ะ ขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป ถ้าป่ารออยู่ข้างล่าง ไปแล้วขึ้นไปค่ะ หนูขึ้นไปก่อนสิแล้วป่าตามขึ้นไป หนูลองไปดูว่าวิวข้างบนเป็นยังไงบ้างนะ เป็นไงบ้างคะข้างบน น่ากลัวเหรอคะ <laughs> ไหนบอกมือเพื่อนหน่อย ตอนนี้เราอยู่บนยอดต้นไม้แล้วนะคะ เป็นหอคอยค่ะ
ต้นไม้
นี่ สูงมากๆเลย ชมวิวกัน ตอนนี้นี่พี่เพื่อนเห็นไหมบันไดสูงมากเราปีนขึ้นมา ทับทิมก็กลัวๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ จะลงไหมคะ ไปเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันนะคะ ไป หนูต้องเอาเหมือนที่เราเคยไปที่สนามเรือต้องเอาหันหลังลงค่ะ ไปหนูลงไปก่อนแล้วป่าคอยตั้งหลักไว้ข้างบนนะคะ
หนูไม่เป็น
แล้วป่าลงก่อนดีกว่า
ไม่เอาจะ
แม่สาวทับทิมลงมากันค่ะ เธอกลัวมากค่ะ แต่ก็ลงมาได้สำเร็จ โอเคค่ะ เข้าบ้านกันแล้ว มื้อเย็นวันนี้เรามาที่อากาศดีๆ ท่ามกลางธรรมชาติอย่างนี้ ก็ต้องไม่พ้นอะไรลูก หมูกระทะปะปุนะคะ ไปเดี๋ยววันนี้เราทานหมูกระทะกันท่ามกลางบรรยากาศ อันแสนสบายใช่ไหมคะทับทิม ไหนเขาให้อะไรมามั่งคะเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย ไม่รู้สิ มีจานชานช้อน จานชานช้อนเปียวแล้วก็เป็น ชุดเซตหมูกระทะนะ มีน้ำซุปด้วย แล้วเขาก็ให้น้ำจิ้มมา1ขวด พร้อมกับ ชุดผัก1ชุดนะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมค่ะ เริ่มกินกันดีกว่า หมูกระทะปะปุ ส่วนทับทิมทำอะไรอยู่คะ กำลังจัดชุดผักอยู่นะคะ แล้วก็มีไข่1ฟองเป็นอาหารของทับทิมวันนี้ เรารอดูกันอาม่ากำลังปิ้งปิ้งอยู่
อาม่าใส่แครอท
ใส่ทับทิมก็ใส่ผัก ไปเดี๋ยวเราชิลๆกันไปนะวันนี้
ค่อยๆชิมแล้วค่อยๆ
มาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนท่ามกลางธรรมชาติ
เอาโลชั่น
เด็กหญิงทับทิมตั้งใจมาก ตั้งใจช่วยหรือตั้งใจป่วนคะ
ใจช่วย
ค่ะ
ถ้าว่าตรงนี้มันพลิกมันแบบนี้
รอคะโอเคนะน่ากินไหมล่ะ แบบฉบับ สไตล์บ้านนา ทานกัน อากาศเย็นๆ เช้าแล้ว อากาศไม่ได้หนาวอย่างที่คิดเลย ก็สดชื่นดี Morning เช้าวันใหม่ กับสาวเนาทับทิม เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันนะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากัน วันนี้ทับทิมจูงอาม่าด้วยนะ ไปเดินไปกันค่ะ ตอกแตกตอกแตกปีนขึ้นเขาไปกินข้าวกัน ถึงแล้วร้านอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะเช้านี้ อาหารเช้าจ้า อาหารเช้าตามสไตล์ มีข้าวต้มแล้วก็เบรกฟาสต์นิดหน่อย ทับทิมก็กินไส้กรอกกับน้ำส้มค่ะ ไข่ดาวด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ love you นะคะ
บ๊ายบาย